พระร่วงหลังรางปืนองค์นี้แท้สมบูรณ์ ดูง่ายๆบอกได้เลยนะครับมีไว้สำหรับผู้มีวาสนาเท่านั้น
ใช่
คนมีเงินไม่ใช่ว่าจะมีได้ มีเงินแล้วคุณต้องมีวาสนา
มันจะมีได้
วันนี้เห็นองค์แรกในรอบ20 ปี นะครับถือว่าแท้ดูง่าย ออกกุมา20 กว่าองค์แต่ก็จะกระจายรอบจังหวัดเนี่ยประมาณสัก200 องค์แต่มีสมบูรณ์ประมาณ50ที่เหลือแตกหักหมด
แล้วเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้หูยาน
หูยาลพบุรี
หูยานนี่แท้ดูง่ายกูเก่าด้วย
เดี๋ยวนะพระใช้ไง
น่าจะเป็นวัดปืนแต่ว่าไม่สวย
เอาไว้ใช้
นี่ใช้พุทธคุณใช้พุทธคุณเนี่ยเหมือนกันเนี่ยคนโบราณก็ชอบใช้แบบเนี้ยใช้พุทธคุณเอา
สภาพใช้ เหนียว
เนี่ยกิ่ง79
79นี่ประวัติความเป็นมายังไงครับ
โอ้โหนี่สร้าง464 องค์ น้อยมากนะครับ เนี่ย2479ของวัดสุทัศน์ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ทำเยอะที่สุดแล้วกันเพราะปกติจะทำกำลังวัน18 องค์20 กว่าองค์100 กว่าองค์อะไรเงี้ยมีองค์เนี่ย400 กว่าองค์ ตอนนี้สวยๆก็ทะยานขึ้นสู่หลักล้านนะครับ 1.5 ล้านถึง2 ล้านมีแน่อันนี้ สภาพค่อนข้างสวยนะครับ